ไบรท์
ค่ะ
น้องไบรท์เด็กจุฬาไหม
ใช่
เมื่อวานนี้ตกใจไหมลุงฟรุตตี้
ตกใจพอรู้ข่าวลุงฟรุตตี้คือถ้าศิษย์เก่าจุฬาเนี่ยค่ะหรือแม้กระทั่งนิสิตปัจจุบันต้องเคยได้กินผลไม้ของลุงฟรุตตี้
ลุงฟรุตตี้ก็คือบักเสียแสงบัวงามล้ำหรือลุงโป๊งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อายุ 69 ปี ท่านจากไปเมื่อ 3 สิงหาตอน 02:40 น.หลังจากติดเชื้อโควิด โดยที่ลูกชายคนที่ 3 ชื่อแสงทิพย์บอกให้นักข่าวของเราวัชราตาคำฟังว่าก่อนที่คุณพ่อคือลุงฟุตตี้จะเสียชีวิตเนี่ย
คือมีอาการไอนะคะแล้วก็ไม่มีแรงเดินค่ะคือได้แต่นอนอยู่ที่บ้านแล้วก็หยุดขายของลูกก็ให้พ่อเนี่ยกินยาตามอาการตอนนั้นยังไม่รู้ว่าติดโควิดหรือเปล่าทีนี้ต่อมาพ่อก็คือลุงฟุตตี้เนี่ยบอกว่าอยากจะไปตรวจเชื้อพี่สาวก็เลยพาไปตรวจที่โรงพยาบาลตำรวจ23กรกฎาคม24กรกฎาคมทราบผลติดโควิดค่ะ ตอนนั้นแกก็ยังไม่เชื่อนะคะว่าตัวเองติดก็ลูกเนี่ยพยายามหาฟ้าทลายโจรมาให้กิน
แต่ปัญหาคือเรื่องไม่กินข้าว
กินข้าวไม่ค่อยได้แล้วก็กินยาไม่ได้ด้วยเนี่ยค่ะ25กรกฎาคมพาพ่อไปโรงพยาบาลเพื่อเข้ารับการรักษาซึ่งณวันนั้นเจ้าหน้าที่บอกว่าเชื้อลงปอดแล้วนะคะ คุณหมอก็เลยให้กินยาต้านเชื้อแล้วก็ใส่ออกซิเจน
ระหว่างรักษาตัวโรงพยาบาลก็บอกกับพี่สาวหมายถึงคุณพ่อ
ค่ะ
ให้ไปรีบฉีดวัคซีน
พี่สาวเนี่ยคือยังไม่ได้ฉีดวัคซีนแต่ว่าตัวน้องชายฉีดครบไปแล้ว2เข็มซิโนแวคพี่ชายฉีดแอสตราไป1เข็มคุณแม่ก็ฉีดแอสตรา1เข็มแต่ตัวลุงฟรุตตี้เนี่ยยังไม่ได้ฉีดเลยเพราะว่า แกอยากจะรอไฟเซอร์เชื่อว่าน่าจะเป็นวัคซีนที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองเพราะว่ามีโรคประจำตัวหลายอย่างอ้วนกล้ามเนื้ออ่อนแรงเบาหวานไทรอยด์ความดัน
ก่อนที่ลุงฟุตตี้จะเสียชีวิตได้สั่งเสียกับครอบครัวเอาไว้ว่ายังไง
คือบอกนะคะคุณพ่อเนี่ยลุงฟรุตตี้ได้คุยกับลูกสาวตอน4 ทุ่มของวันที่2ซึ่งตอน4 ทุ่มคืนนั้นยังคุยดีๆอยู่เลยพ่อมีความหวังว่าจะหายแล้วจะกลับมาใช้ชีวิตปกติ ปรากฏในคืนนั้นนั่นแหละค่ะอาการทรุดคุณหมอต้องปั๊มหัวใจประมาณ30นาทีชีพจรไม่ขึ้นและเสียชีวิตตอน 02:40 น.
คือ4 ทุ่มยังคุยดีๆ
ใช่
02:40 น.เสียชีวิต
ค่ะ
เชื้อเนี่ยมันก็ลามเร็วนะครับ ก็คือตอนแรกซ้ายล่างก็ไปซ้ายข้าง นะครับ แล้วก็ไปที่ด้านขวา นะครับพอไปด้านขวาเนี่ยเหมือนถ้าเป็นกราฟก็คือดิ่งลงเลยเหมือนกับว่าคุณพ่อเขารอวัคซีนที่มัน เขาเชื่อว่าวัคซีนมันต้องเป็นตัวนี้ตัวนี้อะไรเงี้ยครับ คือเขาก็อยากฉีดที่เขาอยากฉีดแล้วสบายใจอะไรเงี้ยครับ คือพื้นเดิมของพ่อผมมันจะมีโรคเยอะอยู่แล้วนะครับ กล้ามเนื้ออ่อนแรงอ้วนเบาหวานไทรอยด์ความดันอะไรอย่างเงี้ย คือมีเยอะอยู่แล้วเขาก็เลย เลือกเยอะนิดนึงอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะไม่ทันอะไรเงี้ยครับ แต่ก่อนที่เขาจะไปเนี่ย พี่สาวผมก็คุยกับเขาประมาณเที่ยงคืน 4 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรเงี้ยครับเท่าที่ฟังก็เขาก็มีความหวังที่ว่าจะหายแล้วก็จะแข็งแรงแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตได้อะไรเงี้ยเขายังอยากขายตลอดนะครับเขายังเคยมองว่าถ้าจุฬา มีนักเรียนเปิดเทอมแล้วไม่ต้องเรียนออนไลน์แล้วเนี่ยเขาก็จะไปขี่เวสป้าขายเหมือนเดิม
นักข่าววัชราไปที่บ้านของลุงฟรุตตี้ยังพบรถเวสป้าคู่ใจของคุณลุงยังจอดอยู่หน้าบ้านพร้อมกับถังแช่แข็ง ตอนนี้ในบ้านเหลือลูกชายคนเล็กอายุ37ซึ่งติดโควิดอยู่ลำพังพ่อแม่ไปตรวจเชื้อผลเป็นลบไปอยู่กับบ้านพี่ชายอีกหลังหนึ่ง ตัวลูกคนเล็กก็ตอนนี้ก็มีไข้มีเสมหะ ไปตรวจหาเชื้อแล้วติดโควิดก่อนพ่ออีก รักษาตัวแบบ home isolation ต่อมาเห็นพ่อเริ่มไอ ก็อยู่บ้าน พ่อไม่ได้บอกว่าอาการมากน้อยแค่ไหน และคุณพ่อดูมันจะสังเกตเห็นชัดก็คือไม่ค่อยกินข้าวจนผอมลง ทางบ้านซื้อเครื่องตรวจออกซิเจนที่เลือดที่ปลายนิ้วมาปรากฏว่าเหลือแค่85พาไปตรวจเชื้อรู้ว่าเป็นผลบวก ประสานโรงพยาบาลเพื่อส่งตัวคุณพ่อเข้าไปรักษาได้ที่โรงพยาบาลตำรวจ พอเข้าไปปุ๊บปรากฏว่าเชื้อ มันลุกลามไปทั่วทั้งปอด
คือปอดเนี่ยเป็นฝ้าหมดแล้วนะคะ
พวกเราว่าอาการหนักมากน้อยแค่ไหน จนพวกเราเนี่ยก็พยายามที่จะหาข้อมูลทางอุณหภูมิข้อมูลของออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ยว่าเขาเข้าข่ายเข้าเกณฑ์หรือเปล่าเขาบอกว่าได้รับยาเนี่ยผมก็เข้าใจว่า อยู่ในมือหมอด้วยแล้วอย่างหนึ่งผมก็คิดว่ามันน่าจะทรงๆหรืออาจจะดีขึ้น แต่ว่าสักพักหนึ่งประมาณ 4-5 วันเนี่ยผมก็ได้คอนแทคจากพี่น้องผมนะเขาก็บอกว่า ตอนนี้มันลามไปทั่วปอดแล้วนะ ก็พี่ผมก็บอกว่าถ้า ถอดเครื่องหายใจก็ สามารถไปได้ทุกเวลา ก็คุยได้ครับมีเพื่อนหรือว่ามีผู้ใหญ่โทรหาเขาก็โทรก็คุยได้แต่ว่า ถ้าเขาเหนื่อยมาก ถ้าเขาคุยต่อไม่ได้เขาก็จะบอกว่าพอ คือผมไม่อยากอ้างอิงใครนะครับแล้วก็ไม่อยากจะโทษใครเพราะว่าทุกๆคนก็ไม่อยากให้เรื่องร้ายเกิดขึ้นแต่เราก็ได้แต่หวังแล้วก็หมายถึงตัวผมนะฮะคิดในทางที่ดีพูดในสิ่งที่ดี ทำในสิ่งที่ดี อย่าให้เรื่องมันไม่ดีอยู่แล้วมันแย่ลงมาอีก
ลูกสาวของคุณลุงฟรุตตี้เนี่ยเอารูปสุดท้ายของคุณพ่อมาเปิดเผยนะคะ เป็นรูประหว่างรอเข้ารักษาที่โรงพยาบาลตำรวจเมื่อ 25 กรกฎาคมค่ะ 25 กรกฎาคมนะคะ แล้วก็โพสต์ข้อความประกอบไว้ว่าโควิดรุนแรงกว่าที่ป๊าคิด
อันนี้เป็นคำพูดของลุงฟรุตตี้
ค่ะ คือป๊าคิดว่าป๊าสู้มันไหว แต่ร่างกายมันไม่ไปกับใจ นี่คือประโยคสุดท้ายก่อนจะเสียชีวิตที่ลุงฟรุตตี้บอกกับลูกสาว ลูกสาวเนี่ยบอกว่าที่คุยกับคุณพ่อตอน 4 ทุ่มก่อนที่พ่อจะเสียชีวิตในคืนนั้นเนี่ย
คำสั่งเสียก็คือ
ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองให้ดี
รีบไปฉีดวัคซีน
ถ้ามีโอกาสได้ฉีดวัคซีนให้รีบไปค่ะ อย่ารอ ไม่อยากเห็นการสูญเสียอีกนะคะ
แสดงความเสียใจด้วยน้องไบร์ทคงจะมีความรู้สึกเคยซื้อใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะแสดงความเสียใจ
เอกลักษณ์ก็คือผลไม้ตัดแต่งแช่เย็นหวานกรอบและพิถีพิถันขนาดแตงโมเนี่ยเอาเม็ดออก
ค่ะแล้วแกจะจำได้ว่าใครกินอะไรถ้าเป็นลูกค้าประจำอะค่ะ
แกเป็นคนจำเก่ง
ค่ะ
แล้วก็สนุกสนาน
อัธยาศัยดี
แสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ